สวัสดีครับ พบกับช่องสารพัดสารพันกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับชุดไทยของเรานะครับ หลังจากที่ละครบุพเพสันนิวาสประสบความสำเร็จในประเทศไทย และก็รวมถึงในแถบอาเซียนของเรา ชุดไทยก็เลยได้รับความนิยมเป็นกระแสไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่านักท่องเที่ยวต่างชาติก็ตาม ทุกวันนี้การเดินทางมาเที่ยวประเทศไทยของนักท่องเที่ยวต่างชาติ ก็จะมีกิจกรรมที่นิยมทำกันอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือเช่าชุดไทยไปถ่ายรูปเพื่อเป็นที่ระลึกในกรุงเทพสถานที่ที่นิยมก็คือวัดอรุณ ส่วนต่างจังหวัดก็จะเป็นบริเวณอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา และก็อาจจะมีกระจายอยู่ตามโบราณสถานต่างๆ ทั่วประเทศไทย นักท่องเที่ยวต่างชาติที่นิยมใส่ชุดไทยก็จะมาโพสต์ลงสื่อโซเชียลทางเพจ Facebook ทางช่อง YouTube ให้เราเห็นกันเป็นประจำเสมอ มีทั้งชาวจีน ชาวญี่ปุ่น เกาหลี และก็เวียดนามที่เห็นมาโพสต์ลงในโซเชียลบ่อยๆ นั่นเองสำหรับนักท่องเที่ยวชาติตะวันตกก็อาจจะมีบ้าง แต่ก็คงไม่เยอะเท่าชาวเอเชียของเรา นี่แหละครับ สาวๆชาติไหนเมื่อใส่ชุดไทยแล้วก็สวยกันทุกคนเลยครับ ชาติไหนที่ชื่นชอบ ก็คงไม่เท่ากับประเทศข้างบ้านของเราครับ ถึงกับคลั่งแล้วก็เคลมระยะหลังยิ่งอาการหนักครับ ทั้งผู้หลักผู้ใหญ่เขา นักร้องนักแสดงเวทีประกวดนางงาม ผู้คนทั่วไปก็หันมาสวมใส่ชุดไทยกันเป็นที่เอิกเกริก นอกจากชุดไทยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสิ่งไหนก็ตาม ที่คนไทยทำแล้วมีชื่อเสียง ประเทศข้างบ้านก็จะขอเคลมไปด้วย แทบจะเข้าสิงประเทศไทยกันเลยทีเดียวสำหรับชุดไทยพระราชนิยม หรือชุดประจำชาติไทย หรือเรียกสั้นๆกันว่าชุดไทยเนี่ยเราก็จะได้ข่าวกันเสมอว่ากำลังอยู่ในระหว่างขอขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก และเมื่อเข้าไปดูข้อมูลในวิกิพีเดีย เราก็จะพบว่ามันยังมีอีกหลายอย่าง ที่กำลังรอขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก มีทั้งมวยไทย ผีตาโขน กัญชาไทย ข้าวแกง ข้าวเหนียวมะม่วง ผ้าขาวม้า หนังใหญ่ หมอลำ ประเพณีลอยกระทง และก็ชุดไทยนั่นแหละครับ ที่กำลังอยู่ในขั้นตอนขอขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก ก็คงจะต้องใช้ระยะเวลากันพอสมควรกว่าจะได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก และถึงแม้ว่ากรุงเทพมหานคร จะขึ้นบัญชีชุดไทยพระราชนิยม เป็นมรดกภูมิปัญญาวัฒนธรรมของกรุงเทพมหานครไปแล้ว แต่มันก็เป็นเพียงระดับท้องถิ่นภายในประเทศ คงจะดีหากชุดไทยได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก เพราะจะทำให้ผู้คนทั่วโลกรู้จักวัฒนธรรมการแต่งกายของไทยเพิ่มมากขึ้น ได้เกิดการเรียนรู้และสร้างความเข้าใจถึงความเป็นมาเป็นไป ขั้นตอนวิธีการสร้างสรรค์ชุดไทยที่มีรายละเอียดงดงาม อีกทั้งยังเป็นหลักฐานทางวิชาการที่สามารถตรวจสอบ และมีการรับรองจากหน่วยงาน ที่เป็นมาตรฐานสากลระดับโลก เป็นการประชาสัมพันธ์ประเทศไทย และช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวได้ ถึงแม้บางคนจะบอกว่าไม่มีความจำเป็น เพราะทุกวันนี้ใครๆก็รู้ว่านี่คือชุดประจำชาติไทยก็ตาม แต่หากเราขึ้นทะเบียนชุดไทยเป็นมรดกโลกแล้ว ก็จะยุติปัญหาการเคลมชุดไทยจากประเทศข้างบ้านได้สักที ทุกวันนี้ประเทศข้างบ้านเราใส่ชุดไทยกันอย่างแพร่หลาย เป็นการช่วยเผยแพร่วัฒนธรรมไทย และก็นำเข้าชุดไทยสร้างรายได้กับคนไทยก็เป็นเรื่องที่ดี แต่หากเราจะปล่อยระยะเวลาทอดยาวไปเรื่อยๆ ก็ไม่แน่ วันหนึ่งเขาอาจจะใช้ท่าไม้ตายเขาอาจจะขอยื่นจดทะเบียนเป็นวัฒนธรรมร่วมกับเราก็ได้นี่แหละครับถึงอยากให้ชุดไทยเราขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกสักทีนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของคลิปนี้นะครับเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับและก็ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาชมคลิปฝากกดติดตามช่องสารพัดสารพันและช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับ หากมีข้อมูลคำพูดใดผิดพลาดไปกราบขออภัยมาณโอกาสนี้แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ